ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็รับเข้าอยู่หนึ่งคันกับ Honda Civic FD ศูนย์หก ครับผมมาด้วยอาการเกียร์ไม่มีแรงนะครับผม ตอนนี้ก็ ใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบแล้วก็ไม่พบว่า พวกโซลินอยด์มีปัญหานะครับผมน่าจะเกี่ยวกับพวกชุดคลัตช์ชุดโอริง น่าจะรั่วในระบบก็เลยไม่มีแรงครับผม แล้วก็มีเพิ่มเติมพวกท่อน้ำรั่ว ท่อน้ำท่อน้ำแก๊สครับผม ก็จะไล่เปลี่ยนตอนนี้ก็กำลังยกเกียร์ลงครับผม ก็จะมาผ่าดูว่าอะไรเสียกันบ้างนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวยกเกียร์ลงก่อนครับ ครับผมเกียร์ก็ ยกลงเรียบร้อยกำลังผ่าดูว่าอะไรเสีย ครับ ก็มีรั่วซึมด้วย ซีล เปลี่ยนให้ใหม่หมด
ทราบบอกว่า เอารถออกจากกันแต่รถใช้ผมมองจอดเขา มันมันรู้ว่า
ค้อนคอเลย ค่อยๆเคาะ อืม
ไม่เขียว เกิดเดิมตัวนี้เป็นเขียว
อืม
ฮะ
ครับ เออสภาพข้างใน อืม กองตันหรือเปล่าเนี่ย มันขาดมาใส่อีก ตรงกองครับผม กองก็ไม่ตันแต่เอา เดี๋ยวดูยกดูหม้อคลัตช์ครับ หม้อคลัตช์อยู่ข้างใน นี่ครับว่าเวลาใส่เกียร์ถอยนี่ใส่กลับบ่ได้เลยกามปู มันนี่ฟันฟันสูงต่ำไหมบ่ เนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นฟันเรียบตลอดกับฟันสูงต่ำต้องขึ้นข้างบน เพื่อจะมาก้อตัวนี้เนี่ยเพื่อจะมาก้อตัวนี้ โอเคจะถอดดูผ้าคัดครับ อ่ารื้อออกมาหมดแล้วครับก็จะมี หลักๆก็จะเป็นพวกชุดโอลิงแข็งครับเนี่ย โอลิงแข็ง ผ้าก็ ไม่ไหม้ไม่อะไรแล้วครับไม่สึก ก็ต้องเปลี่ยนพวกนี้แล้วก็ลูกสูบเกียร์ นี่แข็งมาก นะ เปลี่ยนลูกหนึ่ง ครับ จะมีนี่เดี๋ยวก็ล้างประกอบพวก เนี่ยข้างในก็จะมีคราบสนิม ครับ ก็จะมีน้ำเข้าเกียร์ด้วยแล้ว เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าเป็นสนิมหรือว่าอะไรครับมัน ชุดโอลิงแข็ง ปลาก็ยังสวยๆอยู่ เปลี่ยนครับตามอายุการใช้งานครับ เนี่ยโอลิงแข็งหมดแล้ว ครับ แล้วก็แผ่นเหล็ก สี่แผ่น ครับ ที่มีรอยไหม้ครับผมเนี่ย รอยไหม้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็กองเกียร์ ตัวใน เนี่ยเนี่ย หม้อที่ผ้าคัดใหม่หม้อนี้ครับ โอเคครับกำลังล้างอยู่ครับ ก็ เปลี่ยนซีลท้ายเครื่องด้วยครับผมก็มีรั่วด้วยนะ นี่ครับคราบรั่ว แล้วก็พวกท่อน้ำลูกค้าบอกให้ไล่เปลี่ยนท่อน้ำท่อน้ำรั่ว นี่เลยเนี่ยคราบน้ำ แข็งมาก ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไดสตาร์ท นี่คือพวกซีล ซีลเกียร์ครับที่จะต้องเปลี่ยน ตัวนี้ก็มาในชุดเกียร์อยู่แล้วครับ ไดสตาร์ทก็คือลูกค้าไปเปลี่ยนมาแต่เปลี่ยนมาไม่ตรงรุ่นนะครับ โซลินอยด์มันสั้นไปแล้วก็มาแปลงตัวนี้ ก็ทำให้ ตัวนี้มันหลวม มันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างสตาร์ทติดไม่ติดบ้างครับ เดี๋ยวแก้ไขให้เดี๋ยวแจ้งลูกค้าครับผม แล้วก็พวก rack เออ rack คราบซึมเดี๋ยวแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่ง ครับผมแล้วก็พวกในคานก็จะไล่เก็บไล่ล้างให้ใหม่ ครับผมเอาให้แห้งเลยครับผม โอเคครับ มานี้กับงานซ่อมเกียร์ HONDA Civic FD ศูนย์หก ครับ ครับอะไรเกียร์ Honda Civic เอฟ ดี ก็มาแล้วครับตัวนี้ก็เป็นชุดซ่อมแท้นะครับ แล้วก็กองเกียร์ แล้วก็ลูกสูบแล้วก็ผ้าคลัตช์ นี่แหละครับ ก็ล้างไว้หมดเรียบร้อย ครับตัวนี้ก็เป็นชุดสมองเกียร์ครับผม ล้างให้ใหม่ทุกชิ้นครับ ครับผม ก็กับปัญหาตัวโคลิงแข็งครับแข็งตัว ครับ ก็มีหม้อหนึ่งที่ไหม้ด้วยครับผม ผ้าคลัตช์ไหม้ครับ ก็น่าจะรั่วในระบบครับ กำลังไล่ประกอบแล้วก็น้ำมันเกียร์ ก็มาครบแล้วครับกำลังจะประกอบ นี่นะครับ ทดสอบ เป็นของแท้ครับ แล้วก็ผ้าคลัตช์ แต่ผ้าคลัตช์ไม่ใช่แท้ครับ โอเคครับเดี๋ยวพร้อมประกอบ ครับผม ก็ประกอบชุดคลัตช์เข้าไปเรียบร้อยครับ ชุดคลัตช์กอง เกียร์ แล้วก็พร้อมกบเสื้อ เสื้ออยู่นี่ ก็ล้างให้สะอาดละ เสื้อเกียร์ มัดยกมาใส่ เรียบร้อยละ ใส่เฟืองแล้วนะ อืม ตัวนี้ตรงกัน ตรงปะเบิ่งเด้อ
ตรง
เดี๋ยวในเฟืองนะ
หึ
เฟือง เฟืองตรงไหนวะ เดี๋ยวออกกัน แป๊บนึง นี่มันวะ
เนี่ย
อะไร เจ็ดยกแล้วนะ อืม อืม ละ สนิทนะ คอคอเขานะฟอน โอเค นี่เอาตัวนี้มาคอตัวนี้ลง
หึ
เอาบอกมาคอตัวนี้ลง เอาลงไปเลย อืม ไปลงไปเลย อีก พอ โอเค โอเคครับเดี๋ยวประกอบ ครับเรียบร้อยครับผม กับ เกียร์ Honda เอฟ ดี ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ครับผม วันนี้ก็จะเป็นงาน ซ่อมไดสตาร์ท Honda Civic เอฟ ดี นะครับผมถ่านหมดก่อนนี้ก็ได้เปลี่ยนถ่านไปเรียบร้อยแล้ว มาดูถ่านถ่านเหลือยึดน้อยมากครับนะ ถ่านแล้วก็ ตัวนี้ก็กึ่งหัวคอมหัวคอมสึก ครับ ก็เปลี่ยน automatic ใหม่เพราะว่า ก็ เอฟ ดี อันที่โอเวอร์ฮอนเกียร์ก็ยกขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็มีเพิ่มเติมพวกท่อน้ำ นะท่อน้ำ ท่อน้ำเข้าหม้อน้ำ รั่วครับแล้วก็ หน้าคลัตช์มีเสียงดังก็ ได้ทำการถอนแล้วก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าก็ดู ครับดูสภาพ ครับ มีซ่อมได้เปลี่ยนถ่านถ่านหมด นะครับ ถ่านไดสตาร์ทแล้วก็กึ่งหัวคอม หัวคอมสึก ครับผม ประมาณนี้ครับเดี๋ยวประกอบครับ ก็ครับผม F <coughs> เอฟ ดี ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย งานซ่อมเกียร์แล้วก็เปลี่ยนพวกท่อน้ำ ครับผม เกียร์ โอเวอร์ฮอลใหม่แล้วก็เปลี่ยนท่อน้ำแล้วก็ มีเพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนคอมแอร์เป็นเชียงกงเมื่อวานนี้ไปลองมา ก็คอมดังก็เลยแจ้งลูกค้าให้เปลี่ยนคอมใหม่ครับผม ไอคอมเป็นเชียงกงครับผม พวกท่อน้ำก็ไล่ให้ใหม่หมดตัวไหนที่ผุครับผม แล้วเรามาดูอะไรเก่าที่เปลี่ยนออกนะครับ นี่ครับชุดซ่อม ลูกกรองแล้วก็พวกผ้าคลัตช์ ครับคลัตช์เกียร์ แล้วก็นี่ก็เป็นพวกท่อน้ำ แล้วก็เปลี่ยน automatic ไดสตาร์ท ครับท่อน้ำ โอเค แล้วก็คอมแอร์ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมส่งงานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับ ครับผม ก็สวัสดีครับ